ว่าผมยักคอสวัสดีเพียงแค่นี้ทุกท่านคงจะจำผมได้กระผมสายันสัญญาเจ้าเป้าคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ลิ้นม้วนทันเลย
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากใจของท่านผู้ชมที่เคารพรักบทเพลงของสายันสัญญานั้นที่มอบไว้ให้ก็ยังคงติดตาตึงใจ
ตายไปแล้ว โอ้
อยู่ในหัวจิตหัวใจของมิตรรักแฟนเพลงตลอดมา
จริงจังมากเลย
สำหรับวันนี้สายันขอกล่าวคำว่า
มาจริง อ่า
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมา
เฮ้ย พี่เพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมาแล้วจะไปซะแล้ว
ไม่ร้องต่อไม่ร้องเพลงเหรอ
เดี๋ยวร้องเพลงเกิดครับ
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่เป้าเนี่ย
เออก็ยังพอจำเนื้อได้ก่อนตาย
อ๋อ
พอดีว่าเขาเผาสมุดเนื้อเพลงไปให้ก็เลยท่องไว้ตอนตาย
พี่รางวัลด้านขวาครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
รางวัล รางวัลด้านขวามือด้วยพี่อ๋อแฟนคลับพี่เป้ามาแล้ว
จากปทุมธานี
โอ้โหเล่นเร็วๆนะครับเดี๋ยวลิเกคณะนั้นเขาเล่นต่อ
คณะไหนครับ
นู่นน่ะฉากขึ้นแล้วตรงนู้นเลยขึ้นฉากแล้วนางเอกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับ อันนั้นเป็น standee ของนางเอกน้ำเพชร
อ๋อนึกว่าลิเก
สแตนดี้
ขอบคุณครับ
สแตนดี้
เออเห็นขึงฉากนึกว่าหนังตะลุง
ปากดีนะ
ขอบคุณครับ
เออเห็นก็เล่นกันแบบแหมพี่เป้านี่ได้กับรางวัลอีกแล้ว
สายันสัญญานั้นเป็น
เกลียดหน้าพี่เป้าเนาะเกลียดหน้าพี่เป้า
เกลียดเกลียดหน้าเป้าทำไม
พี่เป้า
เป้าเชิดตลอด
ครับ ฮะ
พี่เป้าเหรอคะ
ครับผม
พี่ครับ
มีมีเขาบอกมีแฟนคลับมาหาพี่เป้าอะค่ะ
มีแฟนคลับมาด้วยเหรอ
ครับมี
ค่ะเขาอยาก
อ้าว
แฟนคลับมาครับ
จริงเหรอเนี่ย
รู้ได้ยังไงว่าสายันจะมาเข้าไอ้คนนี้
เขาบอก
มีแฟนคลับมามาหาครับ
งั้นเชิญแฟนคลับมาหาผม
เขาอยากอยากใกล้ชิดพี่เป้ามาก
เดี๋ยววันนี้เราจะพอมีเวลาจะร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันสักสามสี่ผลงานเพลง
นี่
ครับ
ก่อนจากกันวันนี้
นี่เป็นครูสอนเต้นแอโรบิกด้วย
สายันสัญญา
โอ้แฟนคลับใกล้ชิดตัวมาก
เออสายันกลัวครับท่าน
แฟนคลับพี่เป้าเขาไม่ต้องกลัว
อย่าไปกลัวสิพี่เป้า
สายันโอ้โหแหมใส่เอวลอยซะด้วย
ยัน
ครับผมสวัสดีครับ
ยัน
ใช่แล้วครับสายันเจ้าเก่าเจ้าเป้าคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากหัวใจแฟนเพลงทุกท่าน
ยันตะเบส
ยันตะเพชรครับผมสายันนั้นเป็นคนที่ทำงานหนักเขาต้องตะบันทำงานเพื่อลูกเพื่อเมีย
อืม
ครับ
ยัน
ว่าไงครับ
ยันข้ามเวท
อืม
ครับผมบางทีสายันเล่นที่
โห
จังหวัดเชียงใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
แล้วก็ไปเล่นอีกทีที่จังหวัดเอ่อที่ภาคใต้ก็ต้องเดินทางกันข้ามวันบ้าง
อืม ยันตลอดเวท
โอ้ ครับผมเพราะว่าการเดินทางนั้นต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมง สายันก็ต้องเดินทางกันตลอดวัน
ยัน
ครับ
อยากถามยันอย่าง
อะไรเนอะ
เวลายันร้องเพลงอ่ะยันยึดคออ่ะ
ครับ
ยันไม่เข็ดเหรอ
ไม่ละครับมันเป็นเอ่อเอ่อมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของสายันสัญญาเองที่จะต้องยัดคอ
อืม
สายันไม่เคล็ดหรอกครับ
เข็ด
เคล็ดอะไร
เข็ดยี่
อืม ขี้ ประทานโทษ
เอฟ ซีตัวจริงนะเนี่ย
มาจากไหนครับเนี่ย
ยังจำไม่ได้หรอ
ใครอะ
ทัดไง
ทัดดาว
ทัศนีเขาย้อย
โอ้มาจากเขาย้อย
ทัศนีเขาย้อย
อยู่แถวเพชรบุรีเลย
อ๋อมารถตู้เดียวกับคุณป้าต่อยใช่หรือไม่
อาศัยเข้ามาทัศนีเขาย้อย
เมื่อก่อนหลังคารถ ย้อยไหนครับเนี่ย
ย้อยใต้ท้องเน็ต
ไปไปย้อยตรงนู้นก่อนไป
แหมโชว์ท้องน้อยซะด้วย
เขาบอกเขามาจากเขาย้อย
พี่คนนี้เหรอ
ครับมาเขาย้อย
ขอบคุณมากครับที่มอบรางวัลให้กับแฟนคลับสายัน
อ่าพี่เป้ารับรางวัลด้านขวาด้วย
ว่าไงครับคุณพี่
ไปขับถึงถึงตัวดีจังเลย
คุณพี่ระวังไฟจะดู
ยัน
ช็อตครับผม
ยันเร็วๆหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
ทัดอาบเนี่ย
ยิ่งกว่านี้ทัดก็ทำมาแล้วเพียงแค่นิดหน่อยทำไมจะทำไม่ได้
ยัน
ขอบคุณครับ
วันนี้ที่มาเนี่ย
ยันไม่ใช่ทัดขอโทษที
ยัน
ครับผม
เลิกกี่โมงอ่ะ
เออเดี๋ยวประมาณสักจะตีหนึ่งสายันก็จะเลิกแล้วครับเพราะว่ามันดึกมากแล้ว
อืมไปยันกันไหม
อ๋อกินข้าวต้มยันเช้า
ยันตูดเกต
จุด สายันนั้นไม่ว่างหรอกครับท่าน เกรงว่าชวนคนอื่นไปจะดีกว่า สายันนั้นต้องเก็บเสียงไว้ร้องเพลง
เพลงนี้ไม่เป็นไรยัน
เพลงนั้นสายันไม่ถนัดครับ
แต่ว่าวันนี้ทัดมา ทัด
ต้องการอะไรครับเนี่ยท่านต้องการอะไร
ทัดอยากจะขอรูปยัน
อ๋อขอโทษทีนะครับคุณทัศนีสาวน้อยตอนนี้สายันเลิกแจกแจกรูปไปนานแล้วครับ
ไม่ได้ขอรูปถ่ายยัน
น่า
แล้วจะมาขอรูปอะไร
อยากจะมาขอรูปไลยัน
อยากจะมาขอรูปไร้สายัน
ได้เหรอ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจมากเกินไป เชิญตามสบายครับ
ใจดีจัง
หน้ามันทับหื่นมากเลย พี่เป้าระวังให้ดีนะครับมันเอาแน่ไอ้ตัวนี้
ไม่ต้องฉายโฟโล่ด้วย ออกมาฆ่าสายันจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ
โชว์เพลงเลยครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา